สวัสดีค่ะ แม่ตุ๊กพรหมญาณนะคะ จะเปิดไพ่พรหมญาณของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักการเล่นหุ้นจะเป็นยังไงคะของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ คนที่เกิดวันอังคารโอ้ ทำอะไรไว้เอ่ยค่ะ วันอังคารนะคะ อืม คนที่เกิดวันอังคารนะคะ โอ้คนที่เกิดวันอังคารนะคะ มีการรอคอยผลงานที่ทำไว้นะคะ แต่คุณก็มีความกังวลนะคะ หวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา แต่งานที่คุณติดต่อไว้หรือว่ารับเหมาไว้จะสำเร็จนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ผ่านไปได้นะคะ คนที่ติดต่อกับเราหรือคุณผู้จากับเราเขามีความเอ็นดูและช่วยเหลือคุณอยู่แล้วค่ะ ผ่านไปได้ค่ะ คุณไม่ต้องกลัว คนที่ทำงานเป็นบริษัทนะคะ ในช่วงนี้คนทำงานบริษัทช่วงนี้รู้สึกการงานของคุณก็คุณจะเหมือนรอผลงานที่คุณทำเอาไว้โปรเจกต์นะคะ การที่คุณนั้นจะสำเร็จนะคะ คนที่ร่วมมือกับคุณหรือว่าคนที่ช่วยเหลือคุณอยู่เขาก็จะให้ผลงานจากคุณแล้วก็ให้เอ่อให้เกียรติคุณแล้วก็รู้สึกจะมีความช่วยเหลือนะคะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ คุณมีความกังวลสูงนะคะ ในช่วงนี้ข้าราชการทหารตำรวจนะคะ ที่คุณทำงานอยู่นะคะผลงานที่คุณทำไว้คุณมีเป้าหมายว่าจะให้มันเกิดนะคะ คุณก็กังวลว่าเจ้านายจะเห็นด้วยกับเราไหมที่เราทำไปหรือว่าจะเห็นคุณค่าไหมแต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ เห็นค่ะผลงานเกิดค่ะได้ค่ะรับทำงานข้าราชการทหารตำรวจได้นะคะ ในช่วงนี้คนที่ค้าขายนะคะ ค้าขายรู้สึกจะมีการหว่านพืชเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อหวังผลนะคะ ค้าขายของคุณจะขายดีนะคะ เพราะว่าได้เอ่อเทพกรรมเทศสอนรักนะคะกรรมเทศสอนรักลูกค้ามีความเห็นใจรักในในรสชาติของคุณรักในการค้าขายของคุณรักอาหารของคุณหรือว่ารักสินค้าคุณเขาจะมีการอุดหนุนจุนเจือช่วงนี้ปีใหม่คุณจะขายดีนะคะการค้าขายค่ะของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ การเงินนะคะ คุณจะเป็นอย่างไรเอ่ยในช่วงนี้ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ โอ้การเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นอย่างไรเอ่ยอืมการเงินดีค่ะของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ดูเหมือนจะนิ่งนะคะ เรื่องการเงินแต่การเงินก็ผ่านไปได้นะคะ ดีค่ะ จะมีการค้าขายรุ่งเรืองจะเงินเข้ามานะคะ หลั่งมาเทมาทั้งๆที่คุณอยู่กับที่นะคะ ไม่ได้ไปไหนแต่เงินจะหลั่งมาเทมานะคะคนที่ทำงานบริษัทนะคะ ในช่วงนี้การเงินคุณก็จะได้นะคะ อาจจะได้โบนัสค่ะ เรื่องการเงินนะคะ เกี่ยวกับงานนะคะ เพราะด้วยความสามารถของตัวเองนะคะ ผ่านไปได้ค่ะ การเงินดีนะคะ การเล่นหุ้นก็ดีค่ะ ผ่านไปได้นะคะ เล่นได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ อ่า ความรักนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้เป็นยังไงโอ ความรักของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ ความรักรู้สึกกระหองกระแหงกันนะคะ มีความรวนเรไม่แน่ไม่นอนในความกังวลใจแล้วก็หนักใจเศร้าใจนะคะ เครียดนะคะ แต่ทุกเอกทุกสิ่งทุกอย่างความรักจะกลับมาดีเหมือนฟุกๆค่ะ วันดีคืนดีเขาจะกลับมาหาคุณ เหมือนกับเขาจะมาพูดดีกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณกำลังเศร้าหมองอยู่และหวาดระแวง ผันผวนอยู่ตอนนี้กังวลใจนะคะ มันก็จะร้ายลานออกไปนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะความรักดีค่ะผ่านไปได้นะคะ ถึงจะมีราหูความเข้าใจค่ะ แต่ได้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลปัดเป่าความทุกข์ให้คุณนะคะ ทุกอย่างดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ กดไลค์แชร์แม่ด้วยค่ะ